ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆดูค่ะ บรรยากาศของบ้านของคุณแม่ค่ะ เสียงนกกระจิบนกกระจอกค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นตะกร้านะคะ คุณแม่เอามาไล่หลายวันแล้วค่ะ ตะกร้านี่ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เอ ยี่สิบ นะคะ ค่ะเป็นตะกร้าหวายค่ะ คุณแม่ก็ทำมาหลายวันแล้วค่ะ ตะกร้าหวายมีของอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าคุณแม่สั่งเข้ามาเยอะอยู่ค่ะ ค่ะเป็นหวายนะคะ นี่ ภาชนะทำมาจากหวายนะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายนพเก้าค่ะ ค่ะหวายนะคะ ด้านในดูค่ะ อ่ามีแต่หวายนะคะ นี่ก็รวงนี่ก็หวายนะคะ ค่ะสีครีมค่ะ สวยงามมากค่ะ สีครีมนะคะ ค่ะใส่ค่ะ ค่ะใส่สำหรับเอาติดบ้านค่ะ คุณแม่เดี๋ยวนี้คุณแม่เอาของใช้ภายในบ้านมาเสริมกับผ้าไหมด้วยนะคะ ผ้าไหมของคุณแม่ก็มีตลอดเมื่อวานก็ไล่ผ้ามือสองอยู่ค่ะ ค่ะเป็นผสมประสานกันค่ะ มีของใช้ภายในบ้านด้วยค่ะ คุณแม่ไปเที่ยวเห็นคุณแม่ก็เลยเอามาลองดูก็พอไอตอบรับอยู่ค่ะ ผลตอบรับก็ดีคุณแม่ก็เลยสั่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเป็นของใช้ภายในบ้านบางท่านก็ผ้าไหมท่านก็ซื้อไปเยอะแล้วค่ะ อยากได้ของใช้ภายในบ้านค่ะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ ค่ะ คุณแม่มีนะคะ ใส่อะค่ะ เอาใส่ปิ่นโตค่ะ สัมภาระค่ะ สัมภาระใส่ปิ่นโตไปวัดค่ะ ใส่กับข้าวกับแกงไปทำบุญไปที่ไหนมาไหนก็สะดวกในการหิ้วถือค่ะ ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าตะกร้าหวายค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหิ้วปิ่นโตหิ้วกับข้าวไปทำบุญทำทานตรงที่จุดไหนที่ท่านจะไปก็ค่ะใส่สำรับของท่านไปได้ทุกที่ทุกแห่งนะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ เอ ยี่สิบ นะคะ สีครีมค่ะ ลายนพเก้าค่ะ ค่ะ มีแต่งานหวายทั้งนั้นนะคะ ค่ะ สวยมากงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ สนใจโทรทักคุณแม่นะคะ อันนี้ทรงกลุ่มนะคะ ทรงกลมค่ะ เขาเรียกว่าตุ่มค่ะ ทรงตุ่มน้ำนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ มาจากวัตถุดิบมาจากหวายทั้งนั้นนะคะ รวงก็หวาย ตะขอบก็หวาย ก้นก็หวายค่ะ ค่ะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ใบแรกคุณแม่ก็ไอ้ลืมหน้าลืมหลังค่ะ ค่ะ รหัสสิบเก้าค่ะ อยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ สามร้อยยี่สิบบาท ตะกร้าเรื่องตะกร้านี่ค่ะ คุณแม่บอกไปเมื่อวานก็ชี้แจงไปแล้วค่ะ ค่ะใส่ค่ะ คุณแม่เอาไปส่งที่เคอรี่ที่แฟดนะคะ ส่งแฟดบริษัทแฟดนะคะ ค่ะเขาวันแรกห่อ bubble ไปค่ะ ทางร้านเขาบอกว่าเขาให้ครั้งเดียว bubble ค่ะ ให้แม่คุณแม่ซื้อกล่องมาใส่ค่ะ ภาชนะใส่ในตะกร้านี้ ค่ะให้ซื้อกล่องค่ะ ถ้าไม่ใส่กล่องเขาจะไม่รับส่งกับคุณแม่ค่ะ ค่ะเป็นตะกร้าพวกนี้ค่ะห่อ bubble ไปไม่ได้ค่ะ เขาว่าเขากลัวของหักของพังค่ะ เพราะว่าให้ใส่กล่องให้มันแน่น คุณแม่ก็เลยเดินทางไปหาซื้อกล่อง ได้ใบมาใส่ใบละยี่สิบบาทค่ะ กล่องใบละยี่สิบบาทก็แพงอยู่นะคะ เพราะตะกร้าใบใหญ่ค่ะ มันเป็นตะกร้าใบใหญ่ค่ะ คุณแม่ขายรุ่นเดียวขายแต่รุ่นใหญ่นะคะ รุ่นค่ะ เอ สิบเก้า นี่ค่ะ เป็นใหญ่สุดนะคะ เป็นจัมโบ้ค่ะ ค่ะ เป็นใส่ภาชนะได้หลายอย่างค่ะ เพราะว่ามันบรรจุได้หลายอย่าง คุณแม่ก็เลยสั่งเข้ามาไซส์เดียวไม่มีไซส์เล็กนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยซื้อกล่องมาบรรจุใส่ให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องสั่งของไม่ต้องกลัวว่ามันจะหัก มันจะแตก มันจะพังของท่านนะคะ เพราะว่าคุณแม่ลงทุนซื้อกล่องมาใส่ให้ค่ะ เวลาลูกค้าสั่งของมานะคะ ค่ะ ถึงได้เพิ่มค่ะ เพิ่มค่าส่ง เรื่องค่าส่งนี้ยังไม่บวกนะคะ ค่ะ ราคาสามร้อยยี่สิบยังไม่บวกค่าส่งค่ะ เพราะว่าอย่าดูพื้นที่ค่ะ เขาจะ เพราะว่าคุณแม่ไปคุยกันกับทางบริษัทขนส่งนะคะ ทางแฟดค่ะ เขาบอกว่าเขาจะ เขาให้ดูพื้นที่ห่างไกลขนาดไหนค่ะ ค่ะ พื้นที่ห่างไกลเหมือนปากใต้เราก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกค่ะ ค่ะ ทางใต้เนี่ยค่ะ เรียกว่าพื้นที่ทางไกลค่ะ ห่างไกลนะคะ ค่ะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ การส่งของจะไม่ลงตัวราคาเดียวกันนะคะ ส่งตะกร้านี่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจะแพงอยู่นิดนึง ก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ตกแล้วก็อยู่ที่สี่ร้อยกว่าค่ะ ค่ะ นี่ใบค่ะ ใบนี้ก็ทรงตุ่มน้ำนะคะ รหัสสิบเก้าค่ะ ค่ะ สิบแปด สิบเก้าค่ะ สิบแปดนะคะ เลขสิบแปดนะคะ ค่ะ เอ สิบแปด ค่ะ ค่ะ เขียนไม่ค่อยชัดเจนค่ะ นี่ก็ลายจี้เพชรค่ะ ทรงตุ่มน้ำนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากนะคะ ค่ะ หิ้วค่ะ ตะกร้าพวกนี้ใส่บรรจุภาชนะได้หลายอย่างนะคะ สำหรับหิ้วเดินทางไปใส่กับสำหรับสำหรับกับข้าวไปทำบุญที่วัดก็เหมาะสมมากนะคะ หรือท่านจะไปจ่ายตลาดค่ะ ช่วงนี้อีกไม่นานค่ะ จะเป็นงานกินเจค่ะ หิ้วตะกร้างามๆค่ะ ไปซื้อผักค่ะ มากินเจค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ จ่ายตลาดค่ะ ค่ะ ตะกร้าสวยมากค่ะ ตะกร้าหวายค่ะ ใส่พกพาได้หลายอย่างหลายแนวค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ ท่านสั่งของ ท่านสั่งของคุณแม่มี มีลังมีกล่องบรรจุให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าของท่านจะหักจะพังนะคะ เพราะว่าเคยมีลูกค้าบอกว่าไม่กล้าสั่งกลัวของมาถึงบ้านแล้วมันยับยุยี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณแม่ซื้อกล่องมาใส่ให้แล้วค่ะ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะ นี่ลายนพเก้าค่ะ สีครีมนะคะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ท่านแบบสีเรียบๆก็โทรทักคุณแม่นะคะสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นตะกร้าหวายนะคะ นี่ก็หวายนะคะ หวายทั้งชุดนะ ค่ะ ก้นก็หวายรวงก็หวายค่ะ ขอบก็หวายตีนนี่ก็หวายค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ พื้นที่ห่างไกลก็ต้องบวกค่าส่งไปกับพื้นที่ห่างไกลนะคะ ค่ะ นี่ก็ทรงนิดแปดเหลี่ยมนะคะ นกแก้วคู่ค่ะ ค่ะ นกแก้วคู่ค่ะ สวยงามมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ค่ะ เอ สิบหก ค่ะ เป็นตะกร้าหวายนะคะ สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ นกสวยงามมากค่ะ ค่ะ พวกรูปสัตว์นี่ค่ะ จะ จะซื้อแพงกว่าลวดลายธรรมดาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันทำยากค่ะ ค่ะ แต่คุณแม่ก็ให้ราคาเดียวกันค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่าส่งต้องถามลูกค้าก่อนว่าท่านทักมาจากจังหวัดไหนเราต้องคุยกันเรื่องค่าส่งค่ะ พื้นที่ห่างไกลก็อยู่เหมือนใต้เหนือก็จะแพงแตกต่างกันอยู่ไม่กี่บาทค่ะ ค่ะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ สำหรับหิ้วเดินทางไปไหนมาไหนค่ะ สวยค่ะ หรือท่านจะเอาไปฝากญาติพี่น้องของเราก็ได้ค่ะ ค่ะ สวยนะคะ หิ้วตะกร้าใบซื้อขวยสวยค่ะมื้อนี้ใส่ได้กับข้าวงามไอ้แซ่บๆเอาใส่กระตางงามๆไปส่งคุณยายคุณตาแล้วเขาก็น่าค่ะ หิ้วตะกร้าสวยๆค่ะ เหมาะมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หิ้วไปจ่ายตลาดก็งามค่ะ ค่ะ เหมาะสมมากค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไม่รวมค่าส่งค่ะ เป็นตะกร้าหวายนะคะ ค่ะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอ สิบหก ค่ะ สนใจ A ไหนโทรทักเข้ามานะคะ เอ สิบหก เอ สิบห้า ค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนี่ค่ะ ทรงกลมนะคะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ เหลืองทองสลับม่วงค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ยี่เพชรนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นทรงกลมนะคะ ค่ะ ขอบหวายนะคะ หวายทุกอย่างนะคะ ด้านนอกด้านในค่ะ ค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เดียวค่ะ คุณแม่เอามาไซส์เดียวไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ อ่า ลายจี้เพชรนะคะ ค่ะ สีทองอมม่วงค่ะ ค่ะ ต่อเลยค่ะ รหัสสิบสี่ค่ะ สิบสี่ สิบห้าค่ะ ค่ะ สิบสี่นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะผีเสื้อค่ะแมงกะเบี้ยค่ะผีเสื้อนะคะสีครีมค่ะ ค่ะสีครีมนะคะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดานะคะ ค่ะเป็นตะกร้าหวายค่ะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านสนใจค่ะของใช้ภายในบ้านนะคะ ค่ะคุณแม่มีของใช้ภายในบ้านเสริมค่ะ
ลุงมีนักตั้มบ่
ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งเราต้องถามกันก่อนท่านทักมาจากจังหวัดไหนเราต้องถามท่านก่อนนะคะค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะรหัสสิบสามค่ะ เอ สิบสาม ทรงกลมค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคา เอ สิบสาม นะคะ ค่ะเป็นสีขาวค่ะขาวครีมนะคะสวยค่ะทรงกลมนะคะอันนี้ก็นกคู่ค่ะนกแก้วคู่นะคะ ค่ะสีแบบเรียบหรูดูเด่นนะคะค่ะสวยค่ะเป็นตะกร้าหวายค่ะค่ะราคาสามร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านจะพกพาเดินทางหิ้วไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะ ตะกร้าสวยๆค่ะเหมาะมากค่ะสำหรับคุณแม่บ้านค่ะหิ้วไปจ่ายตลาดหรือหิ้วไปใส่ภาชนะปิ่นโตกับข้าวไปทำบุญทำทานตรงไหนก็เหมาะสมมากนะคะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะ ค่ะค่าส่งค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะรหัสสิบสองนะคะ ค่ะนกแก้วคู่ค่ะสีพื้นสีเป็นสีทองชมพูนะคะ ค่ะทองชมพูค่ะเนี่ยก็หวายนะคะ ค่ะราคาขอบก็หวายค่ะแน่นหนาแข็งแรงมากค่ะ ค่ะ อันนี้จี้เพชรค่ะหลังนี้จี้เพชรนะคะนี่นกแก้วคู่ค่ะสลับจี้เพชรค่ะลายค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะรหัสสิบสองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะเป็นตะกร้าหวายค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะมักไอตัวไหนชอบตัวไหนก็โทรทักคุณแม่มานะคะเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะเอาให้ลูกให้หลานก็เป็นมรดกได้นะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะลูกหลานมาเยี่ยมมายามก็ค่ะคุณยายไม่มีอะไรคุณยายมีตะกร้าสวยๆฝากหลานก็ชื่นใจแล้วค่ะค่ะเป็นของฝากได้ค่ะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะตะกร้านี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะไม่แพงเกินเอื้อมนะคะของใช้ภายในบ้านค่ะค่ะไม่แพงเกินเอื้อมค่ะเราซื้อเถอะค่ะซื้อของใช้ภายในบ้านค่ะ ค่ะ เอ สิบสอง นะคะผืนนี้ เอ สิบสอง ค่ะ ค่ะ เอ สิบสอง ค่ะมันเป็นเงา ค่ะขึ้นเงาค่ะ เอ สิบสอง นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอ สิบสอง ค่ะ ค่ะต่อเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ เอ สิบสอง เอ สิบสาม ค่ะตอบอยู่ที่ เอ หก นะคะ ค่ะ A เอ สิบสอง เอ สิบเอ็ด เอ สิบ อ่าต่อกันเลยค่ะ เอ สิบ นะคะ คุณแม่มันตะกร้ามีเยอะอยู่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เอ สิบเอ็ด นะคะ เอ สิบสอง และ เอ สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ ลายค่ะ ลายนพเก้าค่ะ จี้เพชรค่ะ ลืมไปค่ะ ตัวนี้จี้เพชรนะคะ สวยงามโดดเด่นมากค่ะ ลายเรียบๆค่ะ ขอบข้างบนอยู่ที่สีฟ้านะคะ ค่ะ เป็นฟ้าเขียวค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ฟ้าขาวค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตะกร้าค่ะ เป็นตะกร้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ พกพาหิ้วไปไหนมาไหนก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ เอาไปหิ้วใส่ภาชนะไปทำบุญไปวัดไปทำบุญทำทานตรงไหนก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ หรือท่านจะหิ้วไปซื้อของจ่ายของตลาดก็ ค่ะ ซื้อผักสวยๆมาช่วงกินเจก็สวยเหมาะสมมากค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เอาใส่กับข้าว กับกับข้าวแซ่บๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้างามๆไปตอนตาตอนย่ายค่ะ ค่ะ ดูเลิศหรูดูเด่นงามค่ะ เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ ลายจี้เพชรค่ะ ลายนี้ค่ะ ตะกร้าหวายนะคะ ค่ะ เป็นของฝากได้ค่ะ ของขวัญของฝากค่ะ ไปย่ามยะไปเยี่ยมญาติค่ะ ไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็มีตะกร้าใบหนึ่งไปให้เป็นของขวัญกำลังใจก็สุดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็รหัสสิบนะคะ ค่ะ นี่ก็นี่ก็สวยค่ะ ทรงนี้แปดเหลี่ยมนะคะ ทรงแปดเหลี่ยมค่ะ ค่ะ เป็นตะกร้าหวายนะคะ หวายนี่ก็หวายทั้งมวลเลยนะคะ นี่ก็หวายขอบก็หวายก้นก็หวายนะคะ ค่ะ ขอบนี่ก็หวายค่ะ สวยนะคะ ครีมค่ะ ตอนนี้พญานาคค่ะ รหัสสิบนะคะ ค่ะ พญานาคค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ลายพญานาคนะคะ ค่ะ ขาวค่ะ ขาวครีมแล้วก็มีอมชมพูนิดหนึ่งนะคะ ชมพู ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ รหัสสิบนะคะ ท่านชอบรหัสไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่จัดตามคำสั่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ไม่เกินเอื้อมนะคะ ค่ะของพวกนี้เป็นของใช้ภายในบ้านนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะพอย่อมเยาวพอหยิบจิบพอจับพอเอื้อมมือถึงได้ค่ะเพราะว่าเป็นของใช้ภายในบ้านเลยค่ะ ค่ะจี้เพชรนะคะสวยค่ะนี้ทรงกลมสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะค่ะลายจี้เพชรนะคะสวยนะคะรหัสเก้าค่ะท่านชอบรหัสไหนท่านก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะค่ะเราจะหิ้วพกพาไปไหนมาไหนใส่บรรจุภาชนะท่านเดินทางไปไหนมาไหนก็ ค่ะบรรจุได้เยอะค่ะคุณแม่ขายไซส์เดียวค่ะขายไซส์ใหญ่ไซส์เดียวนะคะค่ะไม่ได้ขายหลายไซส์ค่ะคุณแม่มีไซส์เดียวค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะลายจี้เพชรนะคะสวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะต่อเลยค่ะรหัสแปดค่ะรหัสเก้ารหัสแปดนะคะ ค่ะรหัสแปดก็สวยค่ะทรงสี่เหลี่ยมนะคะไอสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมค่ะผืนนี้ไอใบนี้แปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะ เอ แปด ค่ะ เอ แปด ก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนกแก้วค่ะนกแก้วคู่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะนกแก้วคู่ค่ะ ค่ะแปดเหลี่ยมนะคะทรงนี้แปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะ ค่ะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆญาติๆนะคะค่ะเหมาะสมมากค่ะเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะค่ะคุณแม่มาหยิบมาจับของใช้ภายในบ้านมาผสมผสานกันกับผ้าไหมนะคะ งานผ้าไหมของคุณแม่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละวางค่ะก็มีอยู่ตลอดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะเรื่องค่าส่งคุณแม่ต้องถามลูกค้าที่ทักมาอยู่จังหวัดไหนอยู่โซนไหนค่ะเพราะว่า ค่ะคุณแม่ใส่กล่องค่ะใส่กล่องให้ลูกค้าค่ะใส่บับเบิ้ลเขาไม่รับค่ะคุณแม่เดินทางไปหาซื้อกล่องกล่องใบใหญ่มากค่ะเขาจะวัดความสูงของกล่องวัดความกว้างของกล่องการส่งของนะคะไม่ได้ไปหิ้วไปตั้งไว้แล้วก็กลับบ้านค่ะวัดความสูงวัดความยาววัดความกว้างค่ะแล้วเขาก็บวกลบคูณหารไปกับค่าส่งของภาชนะพวกนี้ค่ะค่ะมันถึงได้ถามว่ามาจากพื้นที่ไหนจังหวัดไหนลูกค้าทักมาค่ะเราต้องถามค่ะ ค่ะราคาส่งมันก็ไม่แพงรวมแล้วก็สี่กว่าๆค่ะก็ไม่แพงนะคะค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับพอเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะค่ะนี่ก็เป็นงานหวายทั้งนั้นเลยค่ะตะกร้าหวายค่ะหิ้วไปใส่พกพาไปไหนมาไหนก็ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะสวยงามมากค่ะเป็นตะกร้าหวายของเรานะคะค่ะคุณแม่มีของนะคะคุณแม่จะสั่งมาไว้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะลูกค้าก็ตอบรับอยู่จ้า
ไม่ได้
ค่ะรหัส เจ็ดนะคะค่ะรหัสหกค่ะนี่ก็แปดเหลี่ยมนะคะสวยงามมากค่ะทรงแปดเหลี่ยมนะคะ อ่าแอดมินติดบางทีก็ติดที่ขอบรวงบางทีก็ติดตรงเลยค่ะติดหมายเลขค่ะรหัสหกนะคะแปดเหลี่ยมค่ะค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะแปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ค่ะลายนี้ก็สวยนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยนะคะลายแบบเรียบๆค่ะ ค่ะลายจี้เพชรผสมค่ะจี้เพชรผสมกันนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะจี้เพชรค่ะ ค่ะเพราะว่าตะกร้านี่ค่ะเป็นงาน handmade นะคะเป็นงานฝีมือทางนั้นค่ะจักสานด้วยเครื่องจักสานฝีมือ ไม่ได้ทำด้วยเครื่องค่ะลูกค้าทักมาถามทำด้วยเครื่องใช่ไหมคะตะกร้า ไม่ใช่ค่ะเป็นงาน handmade ค่ะเป็นงานฝีมือนั่งจักนั่งสานอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะบ้านนี้ทำลายนี้บ้านนี้ทำลายนี้ค่ะคุณแม่ไปเห็นแล้วค่ะเป็นเครื่องจักสานทั้งนั้นเถอะค่ะหวายก็ไปเอามาจากป่าในป่าในเขานะคะหวายนี่ค่ะมันจะเกิดอยู่ตามป่าตามเขานะคะมาขายเป็นราคาเท่านี้สามร้อยยี่สิบบาทก็เป็นราคาที่ย่อมเยามากค่ะเป็นราคาที่เอื้อมมือถึงเป็นราคาที่หยิบจับได้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะไม่ได้รวมค่าส่งนะคะเราต้องคุยกันเรื่องค่าส่งนะคะรวมแล้วก็สี่ปลายๆนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าค่าส่งมันจะแพงอยู่ที่กล่องค่ะเขาจะวัดความสูงของกล่องวัดความยาวความกว้างค่ะคุณแม่ไปส่งมาแล้วค่ะคุณแม่ลงทุนซื้อกล่องมาใส่ให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าท่านจะของท่านจะแตกหักพังนะคะเพราะว่าคุณแม่ใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องให้นะคะค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าของท่านจะยับยุยี่ค่ะกล่องใหญ่นะคะกล่องกล่องมันจะกว้างกว่ากว่าภาชนะไอ้ตะกร้านี่ค่ะจะกว้างใหญ่นะคะสูงค่ะแล้วก็เทียบขึ้นไปรวมมันก็สูงขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะจากกล่องนี้จะใช้กล่องใหญ่ค่ะคุณแม่ใช้ภาชนะ ไอ้ส่งให้ภาชนะส่งให้คือกล่องนะคะค่ะไม่ได้หิ้วไปวางไว้แล้วก็ใส่ถุงรวบไปนะคะกลัวหักพังค่ะ เพราะว่าก่อนจะถึงมือท่านก็ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองก็บางทีก็ไกล ค่ะโยนขึ้นโยนลงค่ะเราใส่กล่องให้นะคะไม่ต้องกลัวว่าของท่านจะ หักจะพังค่ะสั่งได้เลยค่ะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะค่ะ เอ หก นะคะก็สวยนะคะที่เพชรค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เอ หก ค่ะ ค่ะ เอ ห้า ค่ะนี่ก็ห้าค่ะสี่สี่เหลี่ยมค่ะ นี่ก็ลูกเป็ดน้อยนะคะ ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมไอแปดเหลี่ยมค่ะคุณแม่บรรยายผิดนะคะแปดเหลี่ยมรหัสห้านะคะ ค่ะแปดเหลี่ยมค่ะ ท่านที่ดูภาพเก่าท่านทักมาเมื่อเช้าก็ทักมาหลายเจ้าบอกว่า รหัสนั้นรหัสนี้ค่ะแต่คุณแม่จะไลฟ์ทุกวันค่ะจะไลฟ์แล้วก็เอามาติด ติดหมายเลขใหม่นะคะติด A นั้น A นี้ค่ะ เอ ห้า ค่ะจะติดหมายเลขใหม่นะคะเพราะว่าคุณแม่ไลฟ์ของทุกวันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะสามร้อยยี่สิบบาทนี่ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะราคาสามร้อยยี่สิบบาทเป็นตะกร้าหวายนะคะค่ะหวายทั้งชุดค่ะสำหรับพกพาค่ะหิ้วของไปจ่ายตลาดหรือท่านอยากเอาไปใส่ปิ่นโตจังหันไปวัดไปทำบุญจุดไหนที่ท่านไปเหมาะสมมากค่ะค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะหิ้วตะกร้าสวยๆค่ะสาใส่ไปช่วงนี้จะใกล้จะออกพรรษาแล้วค่ะมองหาตะกร้าสวยๆค่ะใส่ปิ่นโตสำหรับไปวัดค่ะขันข้าวไปวัดนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะซื้อขันมาใส่สำรับด้วยค่ะเพราะว่าเป็นชุดค่ะชุดทำบุญนะคะค่ะราคาอยู่ที่ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ลายเป็ดน้อยค่ะ เอ หก นะคะเป็นลายเป็ดน้อยค่ะค่ะ เอ หก ค่ะค่ะ เอ สี่ ค่ะ เอ สี่ ก็เป็นลายนี่ค่ะแปดเหลี่ยมนะคะ
ใส่ดีเที่ยงน้ำ
ค่ะแปดเหลี่ยมค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะสำหรับพกพาค่ะสำหรับเดินทางค่ะหิ้วไปไหนมาไหนก็เหมาะสมสวยหรูดูเด่นนะคะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายนกน้อยค่ะค่ะนกน้อยต้อยติลิศนะคะค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ค่ะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอ สี่ นะคะค่ะ เอ สี่ ค่ะค่ะ เอ สี่ นะคะค่ะท่านสนใจก็ทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะค่ะเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะคุณแม่เริ่มหยิบจับเอาของใช้ภายในบ้านมาด้วยค่ะเรื่องผ้าไหมคุณแม่ขายเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ปล่อยปละละวางเรื่องผ้าไหมนะคะเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของใช้ภายในบ้านค่ะค่ะใกล้จะออกพรรษาแล้วค่ะมองหาตะกร้าสวยๆค่ะหิ้วไปใส่สำรับไปทำบุญไปวัดนะคะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งราคานี้เอื้อมมือถึงนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะค่ะ เอ สี่ ค่ะ เอ สี่ เอ สาม ค่ะ เอ สาม ค่ะ เอ สาม นะคะ เอ สาม ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอ สาม ก็สวยนะคะแปดเหลี่ยมค่ะค่ะแปดเหลี่ยมนะคะ เอ สาม นะคะทรงแปดเหลี่ยมนะคะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะสวยงามมากนะคะจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวยายให้แล้วหนูไปซื้ออะไรก็ซื้อไปเลยนะคะค่ะเดี๋ยวยายจะให้ตะกร้าสวยๆสำหรับไปวัดค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะเป็นเครื่องหมายโบนะคะโบรักค่ะค่ะโบรักนะคะโบค่ะอันนี้ลายนี้เป็นลายโบค่ะสวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทเลิศหรูดูเด่นนะคะหิ้วไปไหนมาไหนค่ะรหัสสามนะคะอันนี้รหัสสามลายโบนะคะ ค่ะลายโบเนี่ยค่ะ เป็นรหัสสามค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สวยงามมากค่ะ เหลืองทองผสมเขียวนะคะ ค่ะ รหัสสามนะคะ ค่ะหิ้วพกพาเดินทางไปไหนมาไหนค่ะ ไปจ่ายตลาดซื้อผักสวยๆงามๆมาสำหรับ ค่ะ อีกไม่นานก็กินเจค่ะ ไปหิ้วตะกร้าสวยๆค่ะ ไปจ่ายตลาดนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นเหมาะสมมากค่ะ ค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านอย่าลืมของใช้ภายในบ้านนะคะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ คุณแม่รักเอาตะกร้าหวายมา เสริมกันกับพวกผ้าไหมด้วยค่ะ เรื่องงานผ้าไหมแม่รักก็ไม่ปล่อยปละละวางนะคะ ค่ะ นี่ก็ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งค่ะ อันนี้ เอ สอง นะคะ เอ เจ็ด ตกหล่นค่ะ เอ สอง นกแก้วคู่เกาะถ้วยค่ะ นกแก้วคู่ค่ะ นกแก้วกำลังชมป่านะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ตะกร้าหวายค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ใบนี้นะคะ ค่ะ ท่านชอบรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ เป็นงานตะกร้าหวายค่ะ วันนี้คุณแม่ขายตะกร้าหวายด้วยค่ะ เอามาหลายเที่ยวแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ เป็นของใช้ภายในบ้านค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งค่ะ ค่ะ ของของท่านสั่งมาไม่ต้องกลัวว่าไม่สั่งของมันจะไปถึงบ้านกลัวหักกลัวแตกนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณแม่ซื้อกล่องภาชนะ ใส่ตะกร้าให้ท่านทุกใบเลยค่ะ คุณแม่เตรียมของใส่เรียบร้อยค่ะ วันแรกยุ่งหน่อยค่ะ คุณแม่ไป นึกว่าแต่เขาจะใส่ถุงแล้วก็ เอาห่อขึ้นรถเลยค่ะ ไม่ค่ะ เขาไม่รับค่ะ วันแรกคุณแม่ห่อบับเบิ้ลไปอยู่ค่ะ แต่วันแต่ต่อมาเขาให้คุณแม่ไปหากล่องมาใส่กลัวของลูกค้าหักพังค่ะ คุณแม่ก็ต้องทำตามก็กลัวของไม่ถึงมือลูกค้าค่ะ กล่องใบหนึ่งยี่สิบบาท คุณแม่ใส่มาใส่ภาชนะที่จะใส่ให้ไปไม่ต้องกลัวของท่านจะแตกหักนะคะ ค่ะ เป็นของค่ะ คุณแม่หากล่องมาใส่ให้เรียบร้อยค่ะ สั่งเลยค่ะ สั่งแม่รักนี่ค่ะ มีของใส่ให้บรรจุภาชนะค่ะ ทางบริษัทแต่กล่องมีกล่องใส่ให้เราแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อกล่องมาเขาบอกว่ากล่องมันแพงค่ะ ค่ะ ให้ลูกค้า ให้ลูกค้าซื้อมาเองค่ะ ถุงก็ลูกค้าคุณแม่รักก็ซื้อมาเองนะคะ ไม่ได้อาศัยของที่บริษัทนะคะ แต่ก่อนให้หลังๆมานี่ถุงก็ได้ซื้อเองค่ะ คุณแม่สั่งตะกร้ามาขาย คุณแม่ก็ได้วิ่งหาลังกล่องมาใส่ให้ลูกค้าค่ะ เขาไม่ให้เพราะว่ากล่องใบหนึ่งมันแพงค่ะ กล่องใบหนึ่งยี่สิบบาทนะคะ ลังค่ะ ค่ะ คุณแม่ชี้แจงค่ะ ให้ทราบนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ทรงกลมก็สวยเลิศดูดูเด่นนะคะ รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะ เอ เจ็ด ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะไม่รวมค่าส่งนะคะตะกร้าใบใหญ่นะคะตะกร้าของคุณแม่นี่ค่ะเอามาไซส์เดียวไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษนะคะใส่ของได้เยอะมากค่ะบรรจุของได้เยอะค่ะค่ะเราใส่ภาชนะไปทำบุญก็มีขันข้าวบินโตมีขวดน้ำก็หมดค่ะเพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่ค่ะเป็นใบใหญ่นะคะค่ะรหัสเจ็ดก็ลายสวยนะคะค่ะลายเฉลียงค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะลายจี้เพชรค่ะลายจี้เพชรน้อยค่ะมันเป็นลายจี้เพชรแต่เขาทำลายเฉลียงนะคะค่ะจี้เพชรน้อยค่ะ ค่ะเป็นค่ะงานนี้เป็นงาน handmade นะคะเพราะว่า จะออกมาของแต่ละเที่ยวนะคะเราจะ สั่งอย่างนี้ก็ได้นานค่ะสั่งลายนั้นลายนี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นงาน handmade ไม่ใช่เครื่องจักสานนะคะ เป็นฝีมืองาน handmade ค่ะนั่งสานคนเฒ่าคนแก่ทำกันเป็นหลังคาบ้านเลยค่ะคุณแม่ไปเห็นแล้วค่ะบ้านนี้ทำลายนี้บ้านนี้ทำลายนี้ค่ะราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านชอบเอไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ